อันนี้ก็จะเป็นภารกิจแต่มื้อเช้านะคะ นึ่งข้าว เฮ็ดแนวกินจ้า ตื่นเช้ามานึ่งข้าว แล้วก็จะมาเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้อ่อมหมูจ้า มีหมูสามชั้นอยู่ ก็มาอ่อมหมู หั่น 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 หั่นหมูจ้า ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอม บ่มีผักอีตู่จ้า ขี้คร้านไปเก็บ ใส่ส่ำนี้พอจ้า สองอย่างเนาะ บัดนี้ก็หั่นแล้วแล้วก็ไปเบิ่งหม้อข้าวจ้า บ่ทันได้สุกก็เบิ่งวิวทิวธรรมชาติทุ่งนาหลังบ้านหลังครัวนะจ๊ะ บัดนี้ก็มาตำเครื่อง มีพริก มีหอม มีตะไคร้ แล้วก็มีข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์คือข้าวหม่าไว้ที่มื้อเช้านี่แหละจ้ะ ก็ตำรวมๆ กัน แล้วก็มาเบิ่งหม้อข้าวจ้า มาเบิ่งหม้อข้าว บัดนี้ก็มาค้างหม้อ คนๆๆ ใส่กัน ปรุงตามใจชอบจ้า มักหวาน มักนัว มักเค็ม มักจางก็ใส่เข้าไป ใส่ผัก ใส่น้ำจักหน่อย คนๆ ให้เข้ากัน ปิดฝาไว้ ให้ผักมันยุบก่อนเนาะจ้า แล้วก็มาซิมบัดนี้ ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด แซ่บไป บ่พออิหยังก็เติมลงไปจ้า อ่อมหมูของเฮามื้อเช้านะจ๊ะ บัดนี้ก็มาตักใส่ถ้วย สุกแล้วสองถ้วยจ้า ถ้วยหนึ่งกินเจ้าของ ถ้วยหนึ่งไปส่งแม่ข้างบ้าน แล้วก็ได้เวลาจ้า กินข้าวเช้ากับข้าวเหนียวจ้า บัดนี้ก็ย่างไปส่งแม่ก่อน ค่อยกลับมากินข้าวใหม่ แม่ก็อยู่ข้างบ้านละค่ะ กลับมาก็มาเบิ่งจ้า ผู้ชายกำลังตากผ้าจ้า ตากผ้าแล้วก็มากินข้าวเนาะบัดนี้